สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ อ่ะ นี่ฮะเรามาติดตามหัวหน้าจร๊ยเลยครับ หลังจากชวดอ่า หลังจากที่งานเข้า อ่าอ่าย้ายไปถึงแล้วนะครับ ย้ายไปถึงที่ทำงานแล้วนะ ย้ายไปถึงที่ทำงาน ก็กลับเป็นนะว่าคนงานไม่มานะครับ <laughs> คนงานไม่มาก็เลยต้องอ่าย้ายกลับมานะครับ ย้ายกลับมาวิ่งดินนะครับพี่น้องวิ่งดิน อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ อ่ากับ อ่า ทีมงานอ่าไร้สังกัดดังซึ้งและก็หัวหน้าจร๊ยแคสซิ่งนะครับ สายสายครับพี่น้องสายสาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับพี่น้อง นี่ครับเราก็ขับตามตูดหัวหน้าจร๊ยไปเลย โอ้ ตรงนี้ ว่าวันนี้เอาเจ้าแคทออกมานะครับทำเออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเช็ครถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ย้ายกลับลงมาคืนนะครับ ก็ระยะทางก็โอ้ นี่ ระยะทางก็หลายโลเหมือนกันนะ น่าจะอยู่ไปกลับนี่ก็ เกือบสิบโลนะครับเกือบสิบกิโลนะ โอ้หัวหน้าจร๊ย ชวดแต่เช้าเลยนะครับ อ่ะ นี่ครั้งนี้ก็คงจะไม่ชวดนะ คงจะไม่ชวดนะครับ มาตักดินครับมาตักดิน ใส่รถดำ อ่าเพื่อที่จะไปอ่าลงนะครับไปลงที่ เอ่อ อ่าไร่อ่าอ่าที่ที่ ที่ไปลงที่อ่างาน งานซุ้มนะประมาณร้อยเที่ยวนะครับประมาณร้อยเที่ยว น่าจะเอาวันเดียวให้เสร็จนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นี่ อ่าหัวหน้าจร๊ยนี่อาจจะได้ไปทำงานที่ที่อ่า อ่าหม่องบ่อดินสไลด์หรือเปล่านะครับ หม่องบ่อดินสไลด์หรือเปล่า อ่ะ โอ้ตรงนี้ก็ ดูครับพี่น้อง มาสบายๆครับ หัวหน้าจรก็ลงมาก่อนเลย มา ทำทางนะ ทำทางจะให้รถวิ่งตรงไหน นี่ หัวหน้าจรจะไปลงตรงไหนเนี่ย ไปนู่นเลยบ่หัวหน้าจร โอ้หัวหน้าจรจะเอารถไปลงตรงไหนนี่ ดูครับ อ่ะนี่ครับมาดูครับ อ่ากับอ่าการทำงานของอ่า อ่าหัวหน้าจรถแคสซิ่งนะครับ ย้ายรถมาแล้ววันนี้ เออ โอ้รถ เอารถลงเอารถมาทำงานนะครับทำงาน อ่า ตรงนี้แหละจะขุดดินนะครับ ถึงแล้วนะถึงที่ลงแล้วนะ อ่ะพอดีครับกับเราอ่ามารอทีมงานหกล้อกันนะ ทีมงานรถหกล้อเราไม่ อ่ะยังไม่มานะครับ ยังไม่มา เพราะว่าเมื่อเช้าก็โทรไประงับ อ่าโทรไประงับเขาว่า อ่าว่าพรุ่งนี้ครับนัดกันเป็นพรุ่งนี้นะ แต่ว่า ผิดคาดครับผิดคาด ก็เลย ต้องเรียกมาวันนี้นะครับ นี่ฮะต้องเรียกมาวันนี้ เจ้าแคทซิ่งนี่ชวดแต่เช้านะวันนี้นะครับชวดแต่เช้าเลย นี่ครับ ก็ อาจจะมาลงขุดดินแถวนี้แหละ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะพี่น้องกับเจ้าแคทสายโหด ของเรา การทำงานนะครับ หัวหน้าจรอยก็ไม่ได้ขับ สักเป็นเดือนเลยมาดูลีลา อาการขับของเขานะวันนี้การทำงานของเจ้าแคทซิ่งนะ ดูครับ นี่เลย ยังไม่ลงฮะยังไม่ลง ต้องรอก่อน อ่าพอดีอ่ามาถึงก็ อ่า การคุยกันติดธุระกันนิดนึง สักแป๊บหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวก็ เสร็จธุระแล้ว อ่าจะวิ่งอ่าลงขึ้นลงทางไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นลงลงขึ้นขึ้นนี้หรือเปล่าเนี่ยมาดูกันนะครับมาดู โอ้ตรงทางตรงนี้นี่ ว่าจะทำทางขึ้นฝั่งนู้นหรือเปล่า อ่ะมารอดูครับ รอดูหัวหน้ารถจะให้ขึ้นทางไหน เขาให้ขึ้นฝั่งไหนก็ขึ้นนะครับ โอ้ ไดนาดินถมเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเราก็อ่าต้องการเป็นดินเหนียวนะครับ เพื่อว่าจะเป็นไปเป็นอ่าพื้น อ่าที่รองนะ พื้นที่ที่รองอ่าพื้นที่จะยกบ้านนะอยากให้มันแน่นอยากให้มันแข็งนะครับ ก็เลยจะเอาดินเหนียวไปลงนะ เอาดินเหนียวไปลง อันนี้ก็น่าจะไม่ได้ล้างแท็กถึกไม่ได้เสะนะไม่ได้เสะไม่เสะเลยนะ ไม่ได้เสะเลยนะครับ ดูครับ ไม่ได้เสะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ล้างด้วยนะพี่น้องคันนี้ ไม่ได้ล้างเหมือนรถเกี่ยวรถเกี่ยวได้ล้างอยู่ รถเกี่ยวได้ล้างอยู่อันนี้ไม่ได้ล้างนะ นะฮะ ก็ยัง เปื้อนเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าก็มาลุยงานต่อนะพี่น้อง เรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้ว่างกันเลย นะครับ ดินยังติดเต็มนะ เนี่ย เป็นดินทรายอ่ะ ดินทรายยังติดเต็มอยู่เลยเนี่ย อันนี้ เพราะว่าไปทำงานที่อ่าบ่อตรงนั้นเป็นบ่อดินทรายนะครับ ทรายเยอะ ทรายเยอะมาก แบบเรียกว่าทรายนี่เอามาใช้งานได้เลยมาตัก อ่ามาทำอ่างานก่อสร้างได้นะครับ ก็รอทีมงานนะฮะรอทีมงาน ยังไม่มาสักคันนะครับ นะฮะ ยังไม่มาเลยนะฮะ น่าจะรอสักพักนะครับโทรไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ออกมาถึง
เขา ไม่ได้ลงเขา เด็กใหญ่ด้วย มองไม่เห็นโอ้เราเป็นลีเองเนาะ
อืม
เรียนเขา มองไม่เป่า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 โอ้ เป่าเป็นครึ่งเลย เฮ้ยไปยืมเขาเนาะ
อืม
มีของ
พ่อไปเอาปลาโดนเขาลักก่อนแล้ว
ไอ้นั่นจับใส่ถุงแล้ว
ได้หัวค่ำ
ลักกิโลให้ผมเลยดิ
เออได้หัวค่ำนั่นน่ะ
นั่นเลย เดี๋ยวรถเกี่ยวให้
โอ้ย ไม่ได้ปลา
ไม่รถผมเกี่ยวอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวเอาลงมาเกี่ยวให้
เห็นอยู่ ผมพูด
เดี๋ยวบอกมันว่าเกี่ยวเสร็จให้มานี่
รู้
อ๋อไปเย็บตรงไหนวะ
เดี๋ยวเขาอยู่นี่นะตรงนี้
อีผมลงให้ทุกปี
เออลง
แต่รถอื่นไม่กล้าลง
คนอื่นก็ลง
มันไม่จมหรอกมันกลัวน้ำอ๋อข้างล่างเป็นดินเหนียวมันโคเดินยังไม่ไม่ไม่นี่
ลง จะเป็นคนแค่ลงแหลกกันเลย
ว่าเอาปีนี้ทำไมเขาอยู่ตาม ล้างรถแล้วเนี่ยน่ะนะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เขาบอกว่าตาไปตาไปเรียกไปเกี่ยวให้ไหม
อ่านี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอทีมงานแล้วก็ทำทางรอนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ